แต่ในขณะเดียวกันอาจารย์เคยพูดเสมอว่า พืชบางครั้งอาหารทางดิน มันก็ไม่แน่นอนเสมอไป
อืม
เพราะว่าเวลาพืชบางตัวมันไม่สามารถกินทางดินได้
ครับ
เราต้องเข้าใจนะว่าที่มันกินทางดินไม่ได้เพราะว่าการเคลื่อนกระจุของมันน่ะมันเคลื่อนได้ช้าบางบางธาตุเนี่ยมันไม่เคลื่อนตัวในดิน มันเคลื่อนตัวในน้ำบางธาตุมันก็เคลื่อนตัวในน้ำบางธาตุมันก็ไม่เคลื่อนตัวในดิน ฉะนั้นเวลามันจะแลกประจุกันเนี่ยมันจะแลกยากทำให้พืชมันขาดธาตุอาหาร ในกระบวนการทำเกษตรเขาก็ต้องมีน้ำหมักส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมไปทางดินก็คือให้ย่อยสลายเซลลูโลสอีกส่วนหนึ่งก็ต้องเอาไปฉีดทางใบ
อืม
เห็นไหมทางใบทางต้นทางบริเวณที่มันดูดกินได้ง่าย ตัวที่อยู่ในนี้เนี่ยมันจะเกินสิบปีทั้งหมดแหละอ่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าถังที่พี่น้องมองเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือหมักแต่ละชนิด
ครับ ตัดแค่นี้ก่อน
แล้วยังไม่ได้เอาไปไปผสมกับธาตุอาหาร
ยังธาตุอาหารที่จะมาหลังจากปีที่ห้าปีที่หก
อ๋อ ครับ
ปีที่สองปีที่สามนี่ก็จะเรียกฮอร์โมนขึ้นมาก่อนออกซินไซโตไคนินกิบเบอรินอะไรแอบเซซิกและกลุ่มบาซิโนไลท์ที่มันมีฮอร์โมนที่เกตอ่ะเห็นไหมที่มันมีกลุ่มที่หมักน้ำมันไว้อยู่อยู่รออยู่แล้วแต่ละถังเนาะเออพวกนี้มันค่อยๆดันให้ตามอายุของมัน
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวฮิวมิกตัวฮิวมิกเราก็หมักจากฮิวมัส
ครับ
อ่าเราก็ไปเอาฮิวมัสมาหมักฮิวมัสเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดพอเราเอามาหมักปุ๊บเราต้องมามันก็มีฤทธิ์เป็นด่างเราต้องทำให้ด่างให้มันอยู่ในฤทธิ์เป็นกลาง
ครับ
ครับ
ตัวที่มันทำให้ฤทธิ์เป็นกลางได้สำคัญมันคือตัวนี้คือระยะของการหมักฮิวมิก
อืม
เวลาหมักฮิวมิกตอนแรกเราหมักน้ำเปล่า
ครับ
หมักให้หินมันแตกสลายไปเรื่อยๆโดยใช้การ circulate อ่ามันจะมีถังอยู่อีกที่หนึ่งตัวนั้นมันจะเป็นถังหมักฮิวมิกโดยเฉพาะพอเรา circulate หมุนอยู่เรื่อยๆแล้วก็หยุดแล้วก็ไปหมุนอยู่เรื่อยๆแล้วตอนนั้นเราก็ต้องไปเลี้ยงโพแทสเซียมมัน
อืม
นะที่บอกว่าเวลาพืชมันทำงานมันเอาโพแทสเซียมเป็นหัวหน้าจัดตั้งรัฐบาลพืชเราต้องเอาโพแทสเซียมไปเลี้ยงในฮิวมิก
ครับ
ครับ
พอเลี้ยงในฮิวมิกปุ๊บจนฮิวมิกมันได้ที่อ่าระยะเวลาของการทำฮิวมิกมันจะมีเวลาประมาณ สองถึงสาม ปี
ก็คือแยกกันระหว่างธาตุอาหาร
ทุกทุกอย่างต้องแยกก่อนครับ
อ่า แยกกันก่อน
เพราะว่าเราต้องการแยกพอดอ
ครับ
โอ้
พอดอแต่ละถังเนี่ยคนละตัวนะครับไม่ใช่เอามารวมกันมั่วตัวนะเนี่ยแต่ว่าผมน่ะจำได้แต่ว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำตัวเลขให้เดี๋ยวผมผมผมจำของผมได้หมดเออเดี๋ยวพอผมมาไล่แยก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 เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูแล้วผมจะเอาป้ายขึ้นให้ดูผมจะต้องตัดเซตละห้าแถวห้าแถวห้าห้าถังน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จัดมาอย่างนี้
ก็คือแสดงว่าที่พี่น้องมองเห็นอยู่นี้ก็คือในเรื่องของการหมักน้ำหมักทั้งหมดแต่ว่าธาตุอาหารก็คืออยู่ต่างอยู่
ครับ อ่าตอนนี้เป็น อยู่ต่างหาก
อยู่ต่างหาก
อ่าธาตุอาหารเนี่ยจะไปปีปีเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามขึ้นไป
อันนี้หมักกี่ปีอาจารย์จึงจะเอาไปเอาไปรวมกับธาตุอาหารได้
พวกนั้นมัน หมักหมักพวกนี้ก่อนนี่สักสองปี
สองปี
ตอนนี้หมักหมักที่เราเห็นหน้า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 เนี่ยเห็นแต่ผิวเปลือกมันแต่ข้างหลังมันเป็นน้ำแล้วเนี่ยจากนี้เราเห็นได้ชัดนี่น้ำมันเริ่มเด้งขึ้นมาเนี่ยน้ำมันเริ่มเด้งขึ้นมา
อาจารย์สองปีแล้วเอาไปไหนต่อครับ
กองเอาน้ำไปไว้อยู่ตรงนั้น
อ๋อ เป็นขั้นตอน
เอาไปเลี้ยงให้เกิดฮอร์โมน
เกิดฮอร์โมน
ครับฮอร์โมนมีกี่ตัว
ครับ
ครับ
แล้วฮอร์โมนมีกี่ตัวตอนนี้เนื่องจากในถังแต่ละถังเนี่ยอาจารย์ใส่หินไว้
ครับ
ครับ
แล้วก็ใส่กลุ่มเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปูไว้
ครับ
ครับ
ภายในสองปีนี่อย่างน้อยๆคือมันย่อยเพราะว่าเราตีผลละเอียดไง
ครับ
ครับ
อย่างน้อยๆมันก็จุลินทรีย์แต่ละตัวกลุ่มบาซิลลัสเนี่ยมันจะไปย่อยเอาเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปลาไอเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปูนี่มันจะได้ไคโตซานขึ้นมาเป็นไคโตซานธรรมชาติ
ครับแล้วหมักฮอร์โมนอยู่กี่ปีครับอาจารย์
อ่ะ ตัวประมาณเกือบห้าปีอ่ะสามถึงห้าปี
ห้าปีก็เป็นเจ็ดปีแล้ว
ปประมาณนี้ประมาณห้าถึงเจ็ดปีโดยค่าเฉลี่ยอ่าหลังจากนั้นก็กรองน้ำตัวนั้น ไปเข้าผสมเกี่ยวกับฮิวมิกผมบอกเลยว่าน้ำหมักทุกตัวเป็นอะไรเป็นกรด
กด
เราต้องทำให้มันเป็นกลางฮิวมิกมันเป็นอะไรเป็นด่าง
ได้
ด่าง
ตอนนี้เราจะต้องเอากรดกับด่างชน
ครับ
กรดกับด่างชนกันมีธาตุอาหารยังก็ยังไม่มีอีก
อย่าง ครับ
ตอนที่มันเกิดกรดกระด่างนี่แหละเราจะรู้ว่าตัวไหนที่เราจะเติมเข้าไปแล้วทำให้เกิดเป็นกลางปุ๋ยยูเรียเป็นอะไรเป็นกรด
ครับ
เวลาเราเติมด่างเข้าไปเราจะเติมได้มากไหมเราจะเติมได้มากขึ้น
ครับ
อืม
เห็นไหมฟอสฟอรัสเป็นด่าง
ครับ
พอฟอสฟอรัสคือหินเห็นไหมแคลเซียมเป็นด่าง
ครับ
ครับ
พวกนี้เราต้องเอาน้ำหมักกรดหลายกว่าด่างอีก
ครับ
มัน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 จะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ของมันเราก็ไปดูค่าธาตุตัวเนื่องจากว่ากรดของเราเนี่ยมันเป็นกรดอยู่ประมาณไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ครับผม
สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ละถังเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราไปดูค่าปุ๋ยที่มันเป็นด่างอ่ะเห็นไหมกลุ่มแคลเซียมเนี่ยมันเป็นด่างอยู่แล้วถูกไหมที่ที่เราเรียนกันมาเราก็รู้อยู่แล้วกุลตระกูลปูนมันส่วนมากมันจะเป็นด่าง
ครับ ครับ
เวลามันมาชนกับน้ำหมักมันต้องชนได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อถังหนึ่งพันลิตร
อืม ครับ
แล้วเลี้ยงฮอร์โมนนี่กี่กี่เจ็ดปีแล้วไปไปทำอะไรต่ออาจารย์
พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เอากรดกับด่างมาชนกันเอามาชนฮิวมิกก่อน
ครับ
ครับ
ต้องเอาไปชนฮิวมิกก่อนนะครับเพราะว่าฮิวมิกมันเป็นมันเป็นด่าง
จากน้ำหมักมาไปหมักกับฮอร์โมน
ไปปักไปหมักกับฮอร์โมน
เสร็จแล้วไปชนกับฮิวมิ
ฮิวมิก
ครับชนฮิวมิกแล้วเราจะได้อะไรอาจารย์
พอชนฮิวมิกตัวนี้มันจะปรับ พี เอช
ครับ
พอปรับ พี เอช ให้มันได้อยู่ใกล้เคียงกันก็คืออาจจะเป็นกรดไม่มากอาจจะเป็นด่างไม่มากเพราะฮิวมิกมันมีฤทธิ์เป็นด่าง
ครับ
ครับ
แต่ในฮิวมิกนี่อย่าลืมว่าฮิวมิกมันมีธาตุอาหารแต่พืชนำเอาไปใช้ยาก
ใช่ครับ
พอมันมาชนกับจบพอดอ พอดอจะช่วยเอาธาตุอาหารที่อยู่ในฮิวมิกออกมาไปส่งให้ดิน เห็นไหมไปส่งให้พืชเพราะฮิวมิกเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเวลามันถูกลงดินเนี่ยมันจะมีสารพัดไอเกี่ยวกับทำให้ดินเนี่ยมันเกิดรูโพรงมันเกิดหลุมเกิดอากาศ
อืม
แล้วไปชนกับฮิวมิกต้องปล่อยไว้นานไหมอาจารย์
ดูที่ว่าการตกตะกอนของมัน
ครับ
อย่างไม่มีเลยก็ต้องประมาณสักสามปีสี่ปีบางถังเป็นห้าปีเหมือนกัน
อืม
ต้องให้มันไล่ชั้นก่อน
ก็แสดงว่าเจ็ดบวกไปห้าผมตีไปห้า
ประมาณก็ก็ขึ้นสิบปีขึ้นอ่ะ
อ่า สิบสองปี
ก็ขึ้นสิบปีแล้วเออ
หลังจากนั้นสิบสองปีไปไหนต่ออาจารย์
สิบสองปีตอนนี้มาเลี้ยงธาตุอาหาร
อืม
ธาตุอาหารมีกี่ตัวสิบสี่ธาตุอาหาร
ครับ
ครับ
อ่าเห็นไหมเราจะต้องเอาธาตุอาหารตอนนี้ก็เอาน้ำหมักทุกทุกทุกตัวเนี่ยมารวมกัน
ครับ
น้ำหมักพอดอหนึ่งมีกี่ถังห้าถัง
ครับ
ก็เอามาอย่างละสมมติว่าเอามาอย่างละร้อยสี่ร้อยร้อยลิตรร้อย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 มันก็ได้อยู่ที่ห้าร้อย
ครับ
ครับ
น้ำหมักพอดอสองอีกร้อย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 ก็ได้ที่ห้าร้อยพอดอสามก็ร้อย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 ไล่มาเหมือนที่มันอัดเมื่อกี้ล่ะไล่มาก่อน พอไล่มาปุ๊บตอนนี้เราก็มาไล่ธาตุอาหาร เอาทุกตัวเมื่อกี้นะทั้งสิบหก
อืม
สิบเจ็ดพอดอเนี่ยเริ่มรวมละ
ครับ
เริ่มรวมเป็นตัวเดียวกันถ้าถามว่าถึงสิบกว่าปีมันยังมีตัวพอดอไหม ถามว่าถ้าจะไปหาเอาแบบไปเช็คแบบตรงๆมันไม่น่าจะเจอ
ครับ
แต่สิ่งที่มันได้คือขี้เยี่ยวตดมัน
ก็คือทั้งธาตุอาหารทั้งพอดอ
อ่า ครับ อ่า
ทั้งฮอร์โมนอาจารย์เอามาเรียงไว้ในในถังเดียวกันแล้ว
ตอนนี้ประมาณสักสิบกว่าปีขึ้นไป
ก็คือเอามารวมกัน
เอามารวมกันครับพอเอามารวมกันปุ๊บตัวนี้ธาตุอาหารที่เราบอกว่าไนโตรเจนมันเข้ากับอะไรเราก็ไปเข้าช่วงประมาณปีที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเนาะ
ครับ
ที่ที่เราจะเอาเข้าไปถังพันลิตรเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วถังพันลิตรมันไม่ได้อยู่นี่เยอะเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นวันนี้มันไม่มันมันอยู่หลายที่ครับตอนนี้เราก็เอาเข้าถังพันลิตรถังพันลิตรถังพันลิตรตอนนี้ถังพันลิตรเวลาเอาเข้าเราจะไปเข้าเต็มพันลิตรไม่ได้นะ
ครับ
เราก็จะเอาเข้าอยู่มันเจ็ดแปดร้อยก่อนเพราะว่าเราต้องเติมธาตุอาหาร อ่าถังนี้เราก็เติมไนโตรเจนสมมุติถังนี้เติมฟอสฟอรัสถังนี้เติมโพแทสเซียมว่าเราก็ไปดูจุลินทรีย์ที่มันกินโพแทสเซียมได้ดี
ครับ
จุลินทรีย์ที่ไม่กินฟอสฟอรัสได้ดีเห็นไหมจุลินทรีย์ที่กินฟอสฟอรัสได้ดีกลุ่มบาซิลัสเห็นไหมเราก็ไปดูถังที่ว่ามันอยู่ในบาซิลัสตัวไหนหลายเราก็เอาตัวนั้นไปตัวตั้งก่อน
อย่างถังพาลิตที่อาจารย์วางอยู่
อืม
อ่า
ข้างหลังเนี่ยก็คือธาตุอาหารทั้งสิบสี่ธาตุรวมกันในถังเดียวหรือว่าแยกเป็นธาตุอาหารในแต่ละถังอ๋อ
ครับ แยกเป็นธาตุก่อน แยกเป็นธาตุก่อนว่าจุลินทรีย์แต่ละตัวเนี่ยมันกินธาตุอาหารตัวไหนมันกินได้ดีไมโครไลซ่ามกินอะไรดีๆโพแทสเซียม
อืม ครับ
เห็นไหมไรโซเบียมมันกินอะไรดีไรโซเบียมมันเกี่ยวกับไนโตรเจนเห็นไหมมันก็กิน สี่หกศูนย์ศูนย์
ครับ
บาซิลัสมันกินอะไรดีมันก็กินฟอสฟอรัสตอนนี้แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มบาซิลัสเห็นไหมตอนนี้เหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสนิกเกิลบอรอนคลอรีน
ครับ
พวกนี้โดยหลักๆแล้วกลุ่มบาซิลัสและก็ยังมีเชื้อราบางตัวที่กินได้
ครับ
เราก็ไปดูในโครงสร้างว่าตัวไหนที่จะไปลงอย่างคลอรีนเนี่ยมันควรจะร่วมกับอะไรในถังน้ำหมัก
ครับ อ๋องั้นแปลว่าต้องแยกธาตุแล้วก็แยกอ่าตัวจุลินทรีย์
นี่ แยกก่อนยังไม่ได้รวมตอนรวมนี่คือรวมตอนสุดท้าย
ครับ ครับผม
ท้ายสุดที่จะเอามารวมกันทุกตัวเลยทั้งทั้ง ธาตุอาหารทั้งสิบสี่ธาตุ
ครับ
ฮอร์โมนทั้งหกสายพันธุ์ก็คือออกซินไซโตไคนินจิบเบอรินเอทิลีนแอซิดมันจะอยู่ในนี้แหละมันจะอยู่ในรูปไหนก็ช่างมันเพราะการหมักเลยจะบอกว่าไม่มีฮอร์โมนเลยไม่ได้เพราะเราหมักจากอะไรเราหมักจากหนึ่งยอดผักผลไม้
ครับ ครับ
เราหมักจากอะไรหน่อกล้วยปีกล้วยแกนกล้วยแล้วก็รากกล้วยแล้วก็อะไรอีกลูกกล้วยเห็นไหมเราหมักจากอะไรปลาถ้าจะบอกว่าไม่มีกรดอะมิโนเป็นไปได้ไหม
ครับ ไม่มีไม่ได้
เห็นไหมก็ถังหนังแบบปลาเลี้ยงได้หมดเนอะ ถ้าจะบอกว่าไม่มีได้ไหมเพราะกรดอะมิโนมันสร้างมาจากอะไรโปรตีนโปรตีนปลาเป็นไปอะไรโปรตีนไหม
อืม โปรตีนโปรตีน
มันจะมาในรูปอะไรก็ช่างมัน
ครับ
ขอแต่ว่ามันอยู่ในน้ำหมักที่เรานำไปใช้แล้วตอบสนองกับพืช
ครับ
เห็นไหมเพียงแต่ว่ามันจะมันจะมาให้พยายามให้มันมาได้ทุกส่วนนะอย่างฮิวมิกเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะฮิวมิกเนี่ยเวลามันไปอยู่กับพืชเนี่ยมันจะทำให้พืชได้กินอาหารจากเขาเรียกว่ายีนบรรพบุรุษเก่า เห็นไหมตัวนี้ตัวสำคัญยิ่งมันกินบรรพบุรุษเก่ามากเท่าไหร่มากเท่าไหร่พืชมันจะได้มีความแข็งแรง
อืม
อาจารย์แล้วรวมถังทั้งหมดเนี่ยสี่ธาตุที่จะเอาเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยใช้เวลานานไหมอาจารย์
อ่ะ ครับ อ่ะ ค่าอย่างเร็วที่สุดก็สักสิบสี่ สิบห้าปี เร็วๆหน่อยแต่ทุกถังที่อาจารย์เอาไปให้พวกเรานำไปไปใช้เนี่ยส่วนมากมันจะเกินยี่สิบไง เกินยี่สิบทุกถัง
ครับ
อ่าแต่พวกนี้มันยังไม่ถึงพวกนี้มันก็ได้บางถังก็สิบกว่าปีบางถังก็อยู่ประมาณเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็มีจุดเริ่มต้นส่วนมากจะอยู่ที่นู่นเป็นหลักที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีเกือบจะหมดอยู่ที่นี่
อืม
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงนำไปใช้นี่ก็ประมาณยี่สิบปีใช่ไหมอาจารย์
ครับ โดยหลักการ อ่าเพราะว่าอาจารย์มีการมีแต่ทำไว้ทำไว้ทำไว้อย่างเดียวยังไม่มีการนำออกสู่ให้พี่น้องได้ได้เรียนรู้
ทำไมถึงต้องใช้ระยะเวลานานขนาดนั้นอาจารย์
คือจริงๆแล้วถ้าเขานำไปใช้โดยตรงเลยอย่างที่เรารู้จักกันมาเนาะ
ครับ
ผมเคยลองเอาไปใช้แล้วผมว่ามันตอบสนองกับพืช ยังไม่ทำให้จุลินทรีย์มันพาเราไปถึงที่จุดที่เขาบอกว่าไมโครไลซ่าพารวย
อืมแปลว่าที่พ่อแม่พี่น้องเอาไปหมักกันแค่ปีสองปีแล้วมาฉีดพ่นเลย
เห็นไหม มันคือมันยังไม่มีอะไรที่เป็นการรวมว่ามันจิพารวย
ครับ
เห็นไหมเราก็รู้ว่าไมโครไลซ่าเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรเห็นไหมเวลาเราจะเอาน้ำหมักที่ไปฝากไว้เอาไมโครไลซ่าไปฝากไว้เนี่ยโดยเฉพาะปุ๋ยสี่อ่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์เห็นไหมท้องศูนย์หกศูนย์มันไปส่งเรื่องผลผลิต ไมโครไลซ่าเนี่ยมันต้องกินในน้ำหมักนี่แล้วขี้เยี่ยวตรวจไว้ตรงนั้นปริมาณเท่าไหร่ผมลองลองเอาปีสองปีไปใช้มันไม่เท่าไหร่ ลองเอาสี่ห้าปีไปใช้มันก็ไม่เท่าไหร่มาก พอลังสิบปีไปแล้วมันเริ่มมีปฏิกิริยาตอบโต้สิบสี่ สิบห้าปีเห็นไหมไม่เคยทำมันได้ไร่ละไอหัวละสี่สิบห้าสิบโลเราก็ทำได้ถูกไหมอ่าอย่างเกษตรกล้วยๆบอกโอ้สี่สิบห้าสิบโลไม่น่าจะใช่เพราะขึ้นตาชั่งเป็นยังไง
หักเลย
ก็ได้ผมพาไปกู้มันที่ผมปลูกไว้เท่าไหร่สี่สิบห้าสิบโลก็กู้ได้แต่แต่ก่อนเราก็ปลูกว่าโอ้สิบกิโลก็หรู
ครับ ครับ
เพราะสิ่งพวกนี้มันไปช่วยส่งเสริม ให้พืชกินอาหารกินปุ๋ยโดยที่ไม่ตกค้างและนำไปใช้ได้สูงสุดอย่าลืมว่าแต่ละส่วนแต่ละส่วนที่อาจารย์เคยพูดให้ฟังเนี่ยทุกตัวเนี่ย
ครับ
เมื่อจุลินทรีย์มันไปย่อยเอาง่ายๆไปกินมัน จุลินทรีย์มันกินแล้วมันขี้เยี่ยวตดออกมาแล้วช่วงที่มันขี้เยี่ยวตดมันออกลูกมาด้วย ฟังเข้าใจนะลูกมันก็มากินขี้เยี่ยวตดอีก
อืม ครับ
มันเลยเพิ่มปริมาณเปอร์เซ็นต์
อืม
เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเราไม่คิดว่าโอ้น้ำหมักตัวนี้เอานี้มาใส่ปุ๊บมันจะต้องขึ้นมาสองถังสามถังทะลุอันนี้ไหมไม่ใช่ความเข้มข้นที่เป็นเปอร์เซ็นต์มันเพิ่ม
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพมันเพิ่มพอมันเพิ่มปุ๊บมันไปอยู่ในต้นหมอกต้นไม้มันไปอยู่ในกิ่งในก้านในใบมันก็ทำให้กิ่งก้านเปิดช่องอากาศให้พืชนำอาหารที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติเอาไปใช้เพิ่มได้อีก
มีต่อในช่วงต่อไปในการทำน้ำหมัก ด้วย พอดอของกรมพัฒนาที่ดินนะครับกับเคล็ดไม่ลับของอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมนะครับทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญเติบโตงอกงามได้ผลผลิตสูงนะครับติดตามกับเกษตรกล้วยๆมาในช่วงต่อไปกับการทำ น้ำหมัก หลักหมื่นสวัสดีครับ